ようこそ。
และในวันนี้นะครับผมได้เชิญน้องฟรีแรงค์ Radiant มาสอนผมเล่น Valorant บอกเลยว่าวันนี้คุณผู้ชมได้สาระแน่นอน และก่อนเริ่มคลิปครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันด้วย ถ้าพร้อมแล้วก็ intro มา
เอ็งกำลังมองหาร้านบริการเติมเกมอยู่ใช่ไหม นี่เลย Clever Pay เติมง่ายได้โคตรไว เติมได้ทั้ง Valorant Genshin และเกมมือถือสุดฮิตใส่โค้ด JEDDOO ลดเพิ่มอีก สามเปอร์เซ็นต์ทันที แถมใส่โค้ดได้ทุกครั้งที่เติม จะเปย์ให้ตัวเองหรือจะเปย์ให้สาวก็คุ้มเพราะเปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้องที่ Clever Pay
อ่ะสมมุติคือตอนเนี้ย พี่เขียวสามต้องเน้นแบบยิงคมๆเลยใช่ไหม ถ้าแบบอยากจะขึ้นไปสักประมาณอิมสองอิมสามอะไรอย่างงี้
มันก็ต้องเอางี้ดีกว่าพี่เอ่อ rank นี้ผมผมจะอธิบายเป็นการเล่นของ Valo ดีกว่าคือ rank Radiant อ่ะคือพวกคนที่ basic แน่น
ก็คือพวกพื้นฐานแบบการวางเป้า พี เอ็ม อะไรพวกนี้
ใช่พี่แบบนั้นเลยการวางเป้า Counter Strafe พี เอ็ม อันนั้นผมจะเรียกว่าเป็น basic ดีกว่า basic แน่นปุ๊บมันก็จะมีทิปมาต่อใช่ป่ะพี่มี trick มาต่อเป็น trick advance ของเขาของแต่ละคนทุกคนก็จะเล่นไม่เหมือนกัน
เย็ดเข้พอมาฟังอย่างนี้รู้สึกแบบสมองเริ่มเริ่มประมวลผลช้าลงแล้วตอนนี้
<laughs>
<laughs> เออ มันดูมันดูลึกล้ำนะ ปกติเล่นก็คือเล่นแบบปกติเลย ไม่ได้อะไรขนาดแบบขนาดนั้นเลย อันนี้เพิ่งเคยแบบฟังครั้งแรกเลยว่า โอ้โห มันดูมันลึกจัง กว่าจะขึ้นไปแบบสูงๆได้
อ๋อ
เออ อ่ะ ก่อนจะไปลึกขนาดนั้นเนี่ยมีมี aim routine ไหม ปกติก็ได้แบบไม่ต้อง advance ก็ได้
ของผมคือกด deathmatch เลยครับกดยังไงก็ได้ให้ได้ที่หนึ่งสักสามตาติดเงี้ยพี่
อ่า อ๋อ โอ้โหยากอยู่เหมือนกันนะ พูดเหมือนง่ายนะแต่มันมันยากอยู่นะ
ใช่ครับก็
เออ
เปิดมาผมผมจะไม่เล่นนะผมจะเปิดแค่ practice เลยให้แบบบอทยืนกันเยอะๆอะครับ
อ่ะเปิด อ่ะ ประมาณนี้
อ่าแล้วแล้วพี่ก็ลงลงลงไปเล่นข้างล่างแล้วก็ลองลอง counter strafe อะพี่
อ่า
การ counter strafe
ประมาณนี้
ใช่ครับประมาณประมาณนี้แล้วทำตลอดแล้วก็แบบให้มันเด้งหัวคือเราไม่ต้องรีบยิงก็ได้นะพี่เราแค่แบบให้เป้าเราอะแบบเราพยายามบังคับเมาส์เราอะให้เป้าเรามันเข้าตรงหัวบอทระหว่างที่เรา
อ๋อ
counter strafe
ก็คือแบบ
แล้วก็ counter strafe
อ่ะ
ผมจะแนะนำก็คือปกติพี่ counter strafe พี่จะยิงทีละเม็ดใช่ป่ะครับ
ใช่
แต่ว่าผมอันนี้อันนี้ทิปของผมนะจะเรียกว่าทิปของผมก็ได้แต่ว่าคนส่วนมากก็ใช้กันก็แบบคือระหว่าง counter strafe อะหนึ่งทีปุ๊บเขาจะยิงเป็น burst สองเม็ดสามเม็ดอะไรแบบเนี้ยครับ
อย่างเงี้ยเหรอ หรือยังไงอะ
ใช่ครับแบบแบบนี้เลยพี่แล้วก็แล้วก็ไปต่อคือมันเผื่อเม็ดแรกไม่โดนไงพี่เม็ดสองเม็ดสามอาจโดนแบบนี้เลยครับแบบนี้เลย
อ๋ออย่างเงี้ยนะ อ๋อ แบบคือแบบกดไปเลยตอนที่จะตอนที่กดอีกปุ่มหนึ่งอ่ะก็คือแบบกดไปเลยประมาณสองสามนัด
ใช่ครับ กดไปเลย สองสาม นัด
อ๋อ
โดนไม่โดนค่อยว่ากันครับ แต่ว่าถ้าโดน ถ้าโดนหัวก็เป็นกำไร แต่ถ้าโดนตัวก็ เราก็ Counter Strafe อีกรอบแล้วสเปรย์ไปเลย เหมือน ค อันนี้ผมเรียกว่า Confirm Kill
โหพอให้ให้ให้กดอีกรอบนึงแล้วกดสเปรย์เนี่ยรู้สึกมันอย่างนี้ใช่ปะประมาณนี้ไหม
มัน เอา งั้นเอา เอางี้ก่อนดีกว่าพี่ อันนี้คือ เบสิก ก่อน
เออนี่มันดู advance มากเลย
อันนี้คือเบสิก ก่อน <chuckles> เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่อง Advance เบสิก ก็คือทีละ
อ่า
สาม เม็ดแบบนี้แหละครับ ผมแนะนำทีละ
โอเค
สาม เม็ดนะ
อ่าโอเคประมาณนี้อ่าอันนี้คือคือ warm
แบบนี้แหละครับสัก ใช่ครับ สัก ห้า นาทีถึง สิบห้า นาทีเอาตามที่แบบเรารู้สึกืว่าแบบ
อ ม
เราไม่พลาดแล้วอะ
โอเค
แต่ว่าอย่าวอร์มนานเกิน ถ้าวอร์มนานเกินมันก็จะ
หมดแรงแขนล้า
ใช่ แขนล้า
อ่า เป็นอย่างนั้นแหละก็
ก็คือ The Range ก่อน ห้าถึงสิบ นาที ปุ๊บ เล่น Deathmatch สักตา สอง ตา เงี้ยพี่ ให้ได้ที่ หนึ่ง ก็ได้
อ่าแล้วถ้าสมมุติว่าเราแบบจะเล่น rank แล้วอ่ะแต่เรายิง deathmatch แล้วรู้สึกว่าแบบโอ้โหไม่ได้ที่หนึ่งสักทีหนึ่งอ่ะเล่นไปสักสองสามตาแล้วคือ
ไป The Raid ครับ
อ๋อก็ก็กลับมา The Range อีกทีหนึ่งเหรอ
ครับ กลับ กลับมาที่นับ หนึ่ง เลยครับ
<laughs> อันนี้คือ
อันนี้อันนี้สูตรผมนะ
อ๋ออันนี้คือแบบจะเอาใน rank คือให้ให้มันแบบพอโอเคอ่ะก็คือต้องกลับมาอีกรอบหนึ่งนับหนึ่งใหม่
ใช่ครับ ถ้าจะให้การยิงแบบดีจริง ๆ นะพี่
อืมเป็นอะไรที่ดูแบบจริงจังขึ้นมาทันทีเลย จากปกติพี่
<chuckles>
warm แบบ practice ห้าถึงสิบนาทีสิบห้านาทีก็ไป deathmatch สองสามเกมแล้วกด rank เลยอย่างเงี้ยตลอดเลยนะเออใน
อ๋อ
deathmatch นี่คือแบบยิงได้ไม่ได้ไงก็เออก็ช่างมันแหละก็กด compet เลย
<chuckles>
เออในเรื่องของการ warm การ aim routine อะไรไปแล้วมันก็ค่อนข้างมีระดับขึ้นมานิดนึงอ่ะทีนี้อยากถามเรื่องตำแหน่งที่ที่ถนัดหน่อยอืมปกติถนัดตำแหน่งไหนครับ
ปกติผมจะเล่นแต่ Duel เลยครับ
โอ้เป็น
คือ
duel ด้วย
ใช่ครับ คือจะหยิบยังไงก็ ผมก็ต้องเล่นแต่ Jett อะครับ <chuckles>
อ๋อเป็น Jett main ด้วยมันมันไม่ได้กลัวนะคือเอนที่อะเอนที่ให้ได้แต่บางทีแบบพอเข้าไปแล้วส่วนใหญ่เราจะเข้าไปแล้วตายไงเออ
ฟีลแบบ อ๋อ อันนี้เข้าใจพี่ ปัญหานี้คน คนติดเยอะมาก
จริง
แบบว่า เหมือนการ Entry มันก็มีแบบ Advance อีกทีหนึ่ง ก็คือแบบ
เอาละสมองกูเริ่มละ
มันอยู่ อา สมมุติผมแนะนำด่าน Ascent เลย Site A พี่จะ Dash ไป ปกติพี่จะ Dash เข้าตรงไหนครับ?
อืมส่วนใหญ่แดดขึ้นเจ็ดครับที่ที่เล่น
อ๋อ อันนี้
อืม
มุมดีแล้วพี่ อันนี้มุมดีเลย
แต่ตายทุกทีเลย
คือ <chuckles> ถ้าเล่น Jett สำหรับผมนะ ผมจะดูของของเพื่อน แล้วค่อย Dash
อืมตาแรกเลยเราซื้ออะไรก่อน
ผมซื้อ Sheriff นะครับ
จัดไปเจอลีฟวัดไหนดี
วัด B Main แล้วพี่ อย่างเงี้ยเพราะว่าฝั่งนู้นไม่มี
วัดบีเมนเลย
Omen
อ๋อ อ๋อฝั่งหนูไม่มี Omen ฝั่งหนูก็จะ paranoid ตรงนี้ไม่ได้เขาก็จะรัด B
ใช่ครับ
ไม่ได้
มันก็จะง่ายสำหรับเราเลย
อืมปกติคือเรา
แต่ว่าที่เราต้องระวัง
อ่า
ก็คือ Phoenix Flash
อ่าแบบแฟดใกล้ตรงนี้
ปกติผม ใช่ครับ ปกติผมจะเดินออกซ้ายนี้ แล้ววางเป้ารอเลยครับ วางไกล ๆ นิดหนึ่ง เพราะว่าคนวิ่งออกมา มัน
อ่าแบบ
มัน wide swing ออกมา
wide peek อ่า
ใช่ครับ
ประมาณนี้
A.
B.
แบบนี้ก็ได้ ครับ เป็น Off angle เงี้ย
A A A I mean A.
Wait, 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 wait. Everyone. Stay in smoke shot, stay in smoke shot.
อันนี้คือเราได้ยิน เสียงเพื่อนในเกมไหม
Stay in smoke heaven, Aricon.
ได้ยินครับ ได้ยิน
โอ้
Spike planted.
Spam.
อันนี้คือเราสามารถแบบ ว่าต้องต้องขอของเพื่อนไหมเวลาจะ
One shot already.
entry ใน site อะไร
ถ้า แบบนี้ผมจะรอ
Tokyo shot Omen.
รอเล่นพร้อมเพื่อนเลยครับ
อ๋ออันนี้คือ
รอเพื่อนได้ทีข้างล่าง เอ้ย บนพี่
Yo.
แล้วก็รอพวกข้างล่างเข้า ส
one A main one inside
แบบ ว่า
One enemy remaining. Last.
แต่ว่า
แบบว่าถ้าเป็น retake การ retake site นะ
Oh, I sixty.
ผมจะรอ รอเล่นพร้อมเพื่อนเลย
อืม
แบบว่าไม่มีเพื่อนก็ไม่เดิน
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเป็นช็อตที่เราต้องเดินอะคนเดียว Heaven แบบพี่เมื่อกี้ ผมก็จะเลือกเดิน
อ่า
แต่เดินช้านิดหนึ่ง
อ๋อเมื่อกี้คือเร็วไป
รอให้ ใช่ครับ เร็วไป
โอ
พี่ก็เลยโด้น A main cross
เออก็จริงคือจังหวะเมื่อกี้คือเราต้องทำไงถ้าแบบให้
Bro, I thought the sofa
ถูก
จังหวะเมื่อกี้พี่ตัด
sixty.
ผมว่าพี่ตัด Jett ได้แบบสวยจัด เพื่อนก็ตัดข้างล่างได้มันเป็น สามสอง ใช่เปล่าพี่
อ่า
มันก็เหลือตัวที่เข้ามา plant ใน A แล้วก็เหลือตัว A main แต่ว่าตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่ามี A main ผมว่า
ใช่
โดด nap ก่อนได้ อย่างเงี้ย หา info ก่อน หรือว่ารอเพื่อนข้างล่างเล่น แล้วเราค่อยเล่นตามข่าว
อ๋อโอเค
B.
บีบีบีเอ่อบีมโดยพี
In the smoke. Alright, I mark it.
Spike planted.
In smoke in smoke
Last player standing.
ยิงไม่ตายสักตัว
I play.
<chuckles> เจ็บหมดเลย
ปกติเราเล่น Vandal หรือ Phantom เป็นหลักอะหรือว่า
ผม
จับโอเปอเรเตอร์เลย
ผมเล่น Vandal แหละครับ Op ค่อยตอนที่รูปแบบเกมมันไม่ค่อยดีเท่าไร
โอ้ คือถ้าถ้าแบบเป็นรูปเกมอย่างเงี้ยคือเราสามารถแบบเล่น aggressive ได้เลยปะดูจาก
อ่า
คอมฝั่งนู้นหรือว่ายังไง
ใช่ครับ สามารถเล่น Aggressive ได้เลย แต่ว่าเล่น Mid จะยากนิดหนึ่ง เพราะมี Sova Recon mid
อื
แต่ A Main B Main ผมว่าง่ายเลย
ม
ถ้า ข ฝั่งนู้นไม่โดน
A.
แล้วช็อตอะคืออย่างนี้เราออกไปตัดได้เลยไหม
ช็อตก็ อย่างงี้ออกไปตัดเลยครับ รอจังหวะเงี้ย
อ่า
Behind you yet?
Who?
วิ
Have him.
Wait, wait, I tag one.
One dead.
Wait, wait.
Ugh.
one hell one hell A main
Cutting their vision.
เอ็กซีเดนเลยประตูกระแทก นะ
One ten.
Spike planted.
<chuckles> แต่ถือว่าตัดสวยมากเลยพี่
Help, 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 anti.
One hell one gen เอา
One enemy remaining.
last one เจนยังไง
My ultimate is ready.
เออ <chuckles> แอบแอบหวั่นอยู่
อืม
ให้ลุ้น
อะอย่างเมื่อกี้มีอะไรพลาดตรงไหนไหม
อ่าอย่างอย่างเมื่อกี้ผมว่า
ถ้าเป็นเราเล่น เออ
ผมว่าดีเลยนะแต่ว่าพี่เห็นตรงประตูนั้นเปล่าพี่
ตรงประตู
อันนี้ผมจะสอนเลยเป็นทริกแบบผมใช้ได้คิวตลอด
ยังไงสิ
เหมือนพี่ dash พี่ dash ไปปุ๊บเมื่อกี้มันติดประตูใช่เปล่าพี่แต่พี่ก็ยังอยู่ใน
อ่าใช่
smoke อยู่
เออ
เอาง่ายก่อนฝั่งนู้นจะเข้า site อะคือการ smoke ของฝั่งนู้นมันเหลื่อมออกมานิดหนึ่งอะพี่ยิ่งเป็น smoke Brim มันใหญ่ผมจะไปนั่งอีกฝั่งหนึ่งของประตูแต่ว่าอยู่ใน
อืม
smoke นะ
ประมาณอย่างนี้เหรอ หรือว่ายังไง
อีกอีกฝั่งเลยครับ
นี่เหรอ
อีกฝั่งของหน้าประตูเลยพี่ที่มัน smoke ออกมาที่พี่ dash ติดเมื่อกี้เลย
นี่เหรอ
Here.
ฮะ ตรงไหน นี่นะ
Here.
ไอ้ตรงตรงนี้แหละครับใช่แล้วก็รอประตูปิด
B.
B.
ฝั่งมันก็จะคิดว่าประตูปิดเงี้ยแต่ว่าคนออกมาไม่ได้ใช่เราอยู่มุมนี้แล้ว
อ๋อแต่เราเดิน อ๋อ ปัดเลยแล้วกัน อุ้ยนั่นแน่
Hey, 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 one here, one here.
I don't. Wait, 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 I don't.
<laughs>
<chuckles>
มาตีกันทำไมวะ
<chuckles>
One enemy remaining.
โอ้ยเพื่อนเราโหด
Last B.
Man, man.
Spike down B.
เพื่อนเราโหดมาก
I watching that.
เอาอยู่ซ้ายเหรอ
เมื่อกี้สวยจัดพี่ช็อต Phoenix
เกือบยิงไม่โดน
เอ้ยไม่โดนไม่เป็นไรพี่อยู่ที่
ยิง
movement พี่เลยเมื่อกี้
ยังไง
ผมว่าที่พี่รอดเมื่อกี้เพราะ movement เลย
เฮ้ย
เหมือนที่ผมบอกพี่ไปตอนแรกตอน counter strafe ใช่เปล่า
อ๋อเคาน์เตอร์ อ๋อ
ใช่ครับ
มันเป็นผลพวงมาจากที่เราฝึกอย่างอย่างนั้น
ใช่ถ้าถ้าเมื่อกี้พี่ไม่เคาน์เตอร์ผมว่าพี่อาจจะเจ็บมากไม่ก็ตายไปเลยแต่ว่าพี่เคาน์เตอร์ทำให้
อืม เป็น อืม
Phoenix ยิงพี่ไม่โดนเลยแล้วพี่แจกแค่สามเม็ดสามเม็ดเงี้ย
เออว่ะ พอได้ทริคนี้มารู้สึกว่าเอว หวานเลยทีนี้
Get out of my way!
เอเอเอ
Come.
โอ้อย่างเยอะ
Blocking sight.
อันนี้ก็รอ
Let them come. I have recon.
เราก็รอ เลย
For you guys spam.
นี่เลยใช่ไหม อุ้ย
What the fuck they recon B?
อุ๊ย
แปลก
Spam shit.
ๆเฮ้ยเราก็รอประตูเลย
Sova mid, Sova mid, Sova mid, one more mid, I think mid.
ใช่ครับ ล็อกประตูเลย
In the smoke, in the smoke.
Careful.
Yep. I watching Amin.
He should, he should recon, he should recon from
Amin, Amin.
อุ้ย
B. Yeah,
อุ้ย
สวยเลยพี่อย่างงี้ชนะชัวร์
ส่วนใหญ่เจ็ตฝั่งกันนี่ต้องประมาณแบบออกไปตัดอะไรอย่างงี้ไหม หรือว่าคือมันแล้วแต่จังหวะ ปะที่เราแบบจะเดินออก
Right now, right now, get this.
ไปตัดเราจะ
Shall we go? I buy Odin.
เดินเลิกอะไรอย่างเงี้ย
Anyone have Odin skin?
อ่ามันก็ก็ถูกอะพี่มันได้ หมดเลย
Odin skin.
อืมแต่
แต่ว่าถ้าเป็นผมนะถ้าเริ่มมาตอนแรกผมจะเปิด
อืม
aggressive ก่อน B main A main เงี้ยผมจะ peek peek นี่คือ peek สุดเลยนะผม dash กลับมาผมก็จะเอาอีกเอาอีก
อืม
We
แต่ว่าก็ให้ตัวเองแบบได้มีที่ให้รอดได้
อืม เอาสุดเลย จัดไป
B.
B.
อ้าวไปสุดฝั่งนู้นแทน
ความจริง B อย่าง งี้ฝั่งนู้นไม่มี
In, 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 in.
senti พี่ lurk ได้เลยนะ
เฮ้ย นี่นะเห็นกลางแล้วตัวเมื่อกี้
No, nothing, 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 nothing.
เยอะจัง
Careful, A.
วันช็อตแต่ฝั่งนู้นเขาไม่ได้เล่นแบบรวมกันเลยดิ เลน่ามาเลิกเฉยเลยดิ
<chuckles>
Hey, hey.
เออ ถ้าอย่างนี้เราเราจะไม่ซื้อปืนแต่ว่าเราเล่นมีดใช่ไหม ถ้าแบบถ้าเรามีมีด
อย่างงี้ก็ อย่างงี้ก็ได้ครับเพราะว่ามันก็จะเก็บตังค์
อืม
ส่วนมากผมก็จะทำแบบนี้แต่ว่าถ้ามีดพลาดมาก็แอบเป๋นิดหนึ่ง
แห้ง แต่ส่วนใหญ่จะพลาดไง
Hey, wake up.
<chuckles>
เพราะนี่ไม่ไม่ค่อยได้เล่นมีด
งั้นซื้อ Shorty ไว้เลยก็ได้ครับ
Yeah.
อ๋อ ซื้อ shorty เหรอ เอาไว้แบบ smoke แล้วก็เล่น
ใช่ครับเอาไว้ smoke
เอเมนอุ้ย โอ้โห ไม่โดน ไม่โดนหัวเฉย
Check your network.
Leave.
อืม เนี่ยแหละ มีดพลาด
Wow, what the fuck?
<chuckles>
<laughs>
มีดนี้ตอนพี่ยิงพี่ กด
The fuck?
คลิกซ้ายค้างเปล่าครับหรือว่าพี่กด
คลิกคลิกคลิกเอา
ทีละรอบ
Last player standing.
อ๋อ
แต่มันไม่โดนเลยเดี๋ยวเมื่อกี้มันไปโดนไปโดนคอเจ็ตเนี่ยเมื่อกี้
<chuckles>
ไม่โดนหัว
Flawless.
ตอนที่แบบปาดไปถ้าสำหรับผมนะปาดไปอะผมจะไม่รีบยิงให้เป้าทาบหัวก่อนครับ
แบบเป๊ะๆเลยฮะ เราค่อยคลิก
ใช่แบบว่าให้เรามั่นใจเพราะว่าถ้าเรายิงไปก่อนเป้ามันแบบถึงเงี้ยพี่
อืม
มันก็ไม่โดนด้วยแล้วก็เราจะเสียด้วย movement เราจะเสียด้วยตอนผมลากมุมไล่เป้าอะผมจะ counter strafe ทุกรอบเลยนะแบบ เอ ดี เอ ดี ค่อยๆไปค่อยๆไปแล้วก็ พี เอม เงี้ย พี เอ็มนิดหนึ่ง
อารมณ์แบบอย่างเงี้ยเหรอ อย่างเงี้ยเงี้ย
ใช่ครับแบบนี้ตลอดเลย
อ๋อ
B sao?
พอเข้าใจอยู่
B man.
เฮ้ยมันแดกเข้าไปแล้ว ดิ
Inside, inside.
เจอินไซ
Omen, uh, Sova low, beam low, one side, two B main.
One side, one side.
Sova low.
เฮ้ย เอา เพื่อน
Jet stair.
Enemy remaining.
เอ้า
Last low, eighty, half H P.
ตอนแรกนึกว่าไซ เฟอร์แบบมันปาดออกมาแล้วนะ
Where is he?
<chuckles> Cypher เล่นติ่มแต่เมื่อกี้สวยมากพี่ช็อตเลน่า
I tag him eighty, huh?
ที่พี่ counter strafe แล้วนั่ง
บี มัน
B man.
Right side, right side.
แล้วนั่งแบบสเปรย์อย่างเงี้ย
อ๋อ แบบอย่างนี้คือถูกแล้ว
ที่ผมบอกพี่ตอนแรกอะ
Kilo.
จะแบบเน้นดีมากเลย
โอเค
We don't have money.
ไม่โดนหัวไม่เป็นไรเราค่อยเราค่อยเก็บงานทีหลังก็ได้เงี้ยพี่
อ๋อ
Uh, is spy down?
แต่ถ้าเราสเปรย์พลาดก็คือพลาดเลย
ขอแค่ได้ยิง
Uh,
I think he is spike.
ผมว่ามัน
B main, B main, B main, help woman. Kilo.
มันจะมันจะพลาดยาก ถ้าถ้าเราไม่ได้ปาดไปสเปรย์เลยนะพี่
Help woman. Nice.
อ๋อ
เพราะว่าเหมือนเรา
Take my Odin.
counter strafe ก่อนเงี้ย
Fifty.
ที่ผมบอกว่า
Never mind.
ถ้าไม่ยิงโดนตัว ถ้ายิงแล้วแบบไม่โดนอะ ก็ Counter Strafe ไปอีก
อืม
Thank you.
แต่ว่าถ้าโดนอะ แต่ว่าโดนตัว แล้วก็ Counter Strafe อีกรอบ แล้วสเปรย์เลย
End of one.
ใช่ครับ ยังไงก็
อืม
เหมือนช็อตแรกพี่ยิง Counter Strafe เหมือน Counter Strafe เขาจะเน้นหัวกัน แต่ว่าถ้าเรา
อืม
ตอน ผมเล็งนะผมจะเล็งที่คออย่างเดียว
No sell B. Clear A.
ผมไม่สนหัว
แล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ยพี่สามารถเล่น aggressive แบบป่าดัดแดดกลับ
Guys.
Spam right now.
มาได้
เล่นได้ครับ หลัง Recon เพื่อนเหรอครับ
โอ้โห แต่ถ้าอย่างนี้ก็
แต่ว่า
ก็สวย
แต่ว่าอย่างงี้มันเยอะไป
อืม
ปกติผมจะมารอแบบ Omen นี่เลยใน smoke กด Dash ปุ๊บ Recon มาปาด
Planted.
แต่ว่าบางทีเราไม่ต้องรอ Recon ก็ได้ครับ เหมือน Jett จะ Dash เข้ามาก่อน
อืม
ผมจะฟะ รอฟังเสียง Jett Dash เข้ามาก่อน แล้วรอเก็บตัวข้างหลัง Jett
อ๋อคือ Jett dash ปุ๊บเราก็ปาดเลย
ใช่ครับ Jett Dash ปุ๊บ เราปาดเลย ถ้าไม่มีตัวตามเงี้ย ผมก็เอา Jett เลย
คนเล่นเก่งๆ คนเล่นเป็นมาสอนเล่นรู้สึกว่า
Last player standing.
ได้อะไรเยอะ เยอะมากเลยนะ ตอนนี้
Enemy remaining.
อา
จากที่แบบก็เล่นเล่นไปเถอะวันวันหนึ่งก็ก็เล่นอย่างเดียวอะแบบเล่นไม่รู้อะไรอะแบบเล่นแล้วเหมือนเหมือนเหมือนรู้ด้วยตัวเองอะแต่มันก็ไม่ได้แบบรู้ลึกอะไรที่แบบเหมือน top rank เขาเล่นกันอะไรอย่างนั้นอะ
แบบว่าไม่ได้สนเทคนิคอะไรเยอะ แค่เล่นไป ชนะ แค่ชนะ
<laughs> เออใช่ประมาณนั้น เทคนิคก็นิดๆหน่อยๆจำเน้นแบบเน้นจำจากพวก pro player คนอื่นเอาอะไรเงี้ยพวกฝรั่งฝรั่ง แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าหลักการจริงๆมันต้องทำอะไรยังไง มันต้องเล่นยังไงอะไรแบบเนี้ย
เหมือนหลังจากที่ผมเลือก Sens ได้ เซนส์หนึ่ง
อืม
I don't.
ผมจะไปเล่นแบบผมจะนั่งเล่น
One more Reyna, one more Reyna right here.
อันนี้คือปกติ เมื่อก่อนผมเป็นคนที่ Anti
They smoke one jet, jet in, jet in. One stair, one stair.
ผมเป็นคนที่ Anti Glitch Shot มาก Aim Lab อะไรแบบเนี้ยครับ ผม Anti มากเลย
Main clear.
ก็คือเราไม่เล่นเลย
เมื่อก่อนผมคิดเลย ใช่ครับว่าแบบ
Never mind.
ผมคิดเลยว่าแบบเล่น ไปมันก็ไม่ได้อะไร
Jet in stair, jet stair, Sova B main. One city close. B main Sova Odin.
Can you flash?
Spike planted.
I think Reyna close. Careful.
โอ้โหกูยังไม่ทันทำอะไรเลยกูตายแล้วเนี่ย
<chuckles>
เอ่อ back side back side
Hey, no one B main, B main clear. Both backside.
เอ้า default
Last player standing.
ได้หน้า default
One enemy remaining.
เอาสู้เขาเพื่อน สู้เขา Cypher มึงไม่ดันไปมันก็ไม่ดันออกมาหรอกเพื่อน
<chuckles>
เพื่อน
อ๋อ แล้วมันกวนจัด
โอ้โห Cypher เรามันใจไม่ถึงว่ะอ่ะกลับมาเรื่อง sens
อาต่อ ก็คือเรื่องเซนส์ เมื่อก่อนผมคิดเลยว่าแบบ Aim Lab แบบไม่จำเป็น แต่ว่าผมก็ยัง ผมก็ยัง confirm อยู่ทุกวันนี้นะว่า Aim Lab ไม่ ช่วย
Switching sides.
ไม่ช่วยเรื่อง Aim เอา เอาส่วนตัวผมนะ คือผมเล่นไปผมก็รู้สึกว่าแบบ การยิงในเกมกับใน Aim Lab มันไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับ มันรวม movement ด้วย ถ้าเป็นในเกมอะ
อืม ใช่อันนี้ก็จริง
คือ คือเราคงไม่ยืน ยืนนิ่งแล้วยิง ห้าหก คนหรอก
อ่าใช่ของเราไม่ยืนนิ่งแล้วแบบกิดช็อตเนี้ย
<laughs> ใช่พี่
<laughs> อย่างเงี้ย เออ
ประมาณนี้เลย แต่ว่าที่ Aim Lab ช่วยผม อย่างหนึ่งเลยนะที่ผมมองว่ามันมี
Careful, Sova have line up.
ประโยชน์อะคือเรื่องการ
Uh, short that.
อืม
จับเมาส์ sense ใหม่คือตอนแรกผมเริ่มเล่นเลยผมได้น้อยมากเลยนะแบบหกหมื่นเจ็ดหมื่นเงี้ยแต่ว่าพอเล่นไปเรื่อยๆผมเริ่มจับเมาส์เป็น รู้ sense ตัวเองเงี้ยมันก็จะมันก็
You wanna push?
จะแบบ
Go B, go
Go B, go B.
ชินอะ
go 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 B, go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  B.
โอ้ย
แบบว่าความเคยชินอะอันเนี้ยสำคัญที่สุดละ
Go B right now.
เกือบแดดไปแล้ว
Hey, three, three A, three A, Sova, Reyna, and Jett.
<chuckles>
Mid one.
Can smoke city.
เด็ดเด็ดเด็ด
Can smoke city.
นี่คือข้อดีของ Sheriff รอบปืนพก
ครับ
One stair. One side, one side.
สองเม็ดตาย <chuckles>
จริง ตายอย่างไว
แต่ว่าถ้าเป็นฝั่งบุกเนี้ยผมจะไม่ค่อยซื้อ Sheriff เท่าไหร่
อ้าว แสดงว่าลืมถาม
เพราะว่า <chuckles> เพราะว่า
ไม่มี smoke เหรอ
ใช่ครับไม่มี smoke ในการเปิด site
อืม ใช่ เมื่อกี้ก็เริ่มเริ่มเอะใจอยู่นิดนึง เอ๊ะจาก dash เข้าไปดีว่าไม่มี smoke ซื้อ Sheriff มา
อืม <chuckles>
dash เข้าไปนี่โป๊เลยนะ
คือ Jett ไม่มี smoke เหมือนขา หายไปข้างหนึ่งอะครับ
I think they will step A this round.
เปิด site ไม่
อื ม
Phoenix will
ได้เลยถ้าเป็น ฝั่งบุก
molly here, and he got a flash.
เพราะเมื่อกี้คิดอยู่ในใจเหมือนกันว่าถ้า
I mean,
dash เข้าไปมันจะตีหรือเปล่าไม่มี smoke แล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ย ถ้าเราโดน smoke อย่างเงี้ย เราเรายังจะฝืนเข้าไหม
wait, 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 wait! Don't go.
รอรอดู info กับเพื่อนร่วมทีมอะครับ
อืม อ่าเนี่ยยัง ไง
One copy.
One shot.
ควรจะไปไหม
อย่าง นี้
A lot here, a lot here.
อย่างนี้รอ smoke หมด ก่อนครับ
One heaven.
อ่า อ่ามาอีกแล้วเนี่ย
Boom. Hey, three, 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 three.
อ่ามาใหม่ละค่อยเราได้ info ละระหว่างที่
Go back.
smoke ดับ ว่ามันมีสามตัวอยู่
Three, maybe four.
A เพราะฉะนั้นเราไป B ดีกว่า
อืม ก็คือเราจะไม่เน้นแบบเป็นเกมไว
One main main.
One man, one man and
มากขนาด นั้น
Main muscle.
muscle.
ใช่ครับถ้าถ้าทีมจะไม่ได้สั่งว่าเรารัด site นี้เราก็ไม่รัดเรา
อ๋อ
B main clear.
ก็ค่อยดูก่อนดีกว่า
แบบเล่นเอาชัวร์
ใช่ครับค่อยเล่นเอาชัวร์
Brim is one H P.
map สำคัญมากครับเกมนี้
I have drone and I know.
One city.
อะไรสำคัญนะ
map ครับ minimap
เย้ไปเลยเพื่อนอย่าไปกลัววันมาร์เก็ตเอ้าโมกไปอ่ะ เอ้า
อ้าว
Not good.
Last guy low, low, low. One,
อะไรวะเนี่ย
one, one.
He have spike, he have spike.
อันนี้ยิงไม่โดน
<laughs>
<laughs> อันนี้ bad aim เออ คือมีวิธีแก้ไหม คือบางทีอ่ะ ตาพี่มันมันโฟกัสที่ตัวละครฝั่งนู้นนะ คือฝั่งศัตรูอะแต่ว่ามันมองมันมองเป้าตัวเองไม่เห็นตะกี้
อ๋อเรา อ่าคือไม่มองเป้าตัวเองเงี้ยป่ะพี่
อืม เหมือนเหมือนตามันล็อกตัวละครไปนะแต่
One more spike, one more spike.
เหมือนมือมันมันมองไม่เห็นเป้าหรือมันอะไรยังไงไม่รู้ว่าบอกไม่ถูก
ถ้าเป็นอย่างนี้ปกติผมเป็นคนมองเป้านะผมไม่มองเลยตัวละคร
อ๋อ ก็คือเน้นเน้นแบบมองเป้าตัวเองเป็นหลักเหรอ
Take it.
ใช่ครับมองเป้าตัวเองว่ามันจะโดนตัวศัตรูเมื่อไหร่ค่อยยิงตอนนั้น
อื
ผมเลยจริงจังมากเลยเรื่องที่แบบว่าจะไม่รีบยิง
ม อ๋อ เป็นครามเอม
แต่เป็นแบบ feel เหมือน calm aim เลยแต่ว่า แต่ว่าเน้นชัวร์ผมผมเรียกว่าเน้นชัวร์ดีกว่า
อืม
Reyna A, Reyna A man, Reyna A man.
I watch me.
อารมณ์แบบหยุดเล็งแล้วก็ยิงให้มันชัวร์ๆก่อนว่าเป้าแบบมันโดนตัวมันจริงๆแล้วค่อยกดยิง
ใช่ครับต้องหยุด
Let's go B. Wait, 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 wait.
ใช่ครับมันคือมันมันเหมือนระหว่างที่เราขยับเราเล็ง
I have a crime mate, no need to watch.
ให้เป้าเราโดนตัวมันก่อนแล้วค่อยหยุดแล้วค่อยยิง
Sova run market.
You mean close, you mean close.
Sova market.
Alright, take my gun, take my gun. Pando.
One flank.
You wanna go B?
Shot one more shot, one more shot here.
โอ้ไปเลยแล้วกันเฮ้ย
Shot. One market.
Two audience.
Wait, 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 one flank.
Wait, hold, hold in there. Omen, don't plan.
I don't know where flank. Oh wait.
Don't plan. Just go back side.
Spike down B. One enemy remaining.
เฮ้ย
เอ้ย
มาดี
ส่งมา
There's.
เฮ้ย
เอ้ย
Oh, okay.
เฮ้ย
<laughs>
ดวงว่ะเออเมื่อกี้พี่พลาดอะไรเอ่ย
เมื่อกี้ผมผมจะไม่บอกว่าพี่พลาดดีกว่าผมมองว่าของที่ส่งออกไปอะคือพี่ไม่มีแฟลชไม่มี recon ช่วยอะไรแบบนั้น
อืม
พี่เลยแบบโดนลุมสแปมแต่ว่ามุม dash นั้นเป็นมุม dash ที่ผมว่า common นะคนชอบสแปมอยู่แล้วมีอีกมุมหนึ่งคือพี่ dash ไปล่าง market
I will go. Wait, wait, wait.
ล่าง market อ๋อตรงนี้เหรอ
ข้างๆล็อกอะครับ อ่า
หรือข้างล่างตรงนี้
ผมไม่เห็นเมาส์พี่อะ
อ๋อเหรอประมาณประมาณ
One B main.
เอ่อข้างล่างประตู
ข้างล่างบันไดอะครับ
อ่า
ใช่ใช่ใช่พี่ไป พูดพูดอย่างนั้นดีกว่าข้างล่างประตูข้างล่างบันได
Wait, I have recon. Wait.
Wait, don't make noise, don't make noise.
เออแดบไปมุมนั้นอาจจะดีกว่าเพราะว่าโอดินมันสแปมอยู่ข้างบนเนี่ยไปตาม
One three.
ผมว่าพี่อาจจะอาจจะรอดนะ
กี้ เอออาจจะรอด
ถ้ามันไม่โชคดี
Might be in smoke though.
มาสแปมโดน
Last time Brim was in smoke.
กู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 
Wait.
Heaven, heaven, two heaven, two heaven.
Hey, hey, behind the smoke.
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโห
<laughs>
ยิงอย่างแย่นี่ต้องไปฝึกตั้งแต่เอมแล้วเนี่ย <laughs> ทรงนี้
<laughs> เมื่อกี้เกิดที่ที่มันวิบแบบเมื่อกี้ผมว่าเพราะว่าพี่รีบยิงไปครับ
อืมเป็นเหตุสังเกตได้
ใช่แบบนั้นเลยที่ผม จะ
Can you buy?
อธิบายภาพให้ออกก็คือแบบเมื่อกี้เลยคือรีบยิงไปแบบว่าเป้ายังไม่ตรงไงพี่แต่ว่าเรารีบยิง
Careful happen happen happen
I watch for you. Wait, wait, wait. I got smoke, I got smoke, can't see anything.
I holding shot.
Nice up.
คมพี่
แล้วถ้าสมมุติว่าเราพูดถึงที่มันแบบ advance มากกว่าเดิมจากตอนแรกๆนี่คือมันเป็นยัง
One
One mid.
ไงบ้างอะ
minute, one minute. Three minute.
อ่าถ้าเรื่องเรื่อง advance เลย ผมจะเอ่อคนปกติจะ counter strafe เรื่อยๆเรื่อยๆ เรื่อยๆเพื่อให้โดนหัวสมมติคนที่รู้จักนะ
Bro, I close the door, but never mind. One market.
คนที่รู้จักการ counter strafe แบบใช้ counter strafe เป็น
One city.
แต่ว่าเขา จะไม่รู้ว่า
C D L.
เราใช้ counter strafe ยังไง
C D L.
ให้แบบมีประสิทธิภาพที่สุด
Market first, kill market first.
Market last.
อืม
เหมือนอ่ะถ้าผมพูด ถ้าให้พี่สังเกตนักแข่งนะที่แบบเขาแข่งกันเขาเขาก็ไม่ได้แบบ counter strafe อะไรขนาดนั้นเขาก็ปาดไปสเปรย์เอาตายเอาตายหมดเลย
จริงเขาจะไม่ค่อยมาแบบว่าแถบ
ก็
สองสามนัดสองสามนัดอะไรอย่างงี้นะ
ใช่ครับแต่ว่า counter strafe ก็มีอยู่แล้วยังไงในแข่งผมเชื่อว่ามันมันมีอยู่แล้วแต่ว่าในระยะกลางถึงไกล
แต่ถ้าเป็นใกล้ๆอ่ะใกล้ๆเขาก็สเปรย์
Just play slow, they don't have
อย่างเดียวเลยเหรอ
ใกล้ๆก็สเปรย์แล้ว
sentinel.
โอ
เหมือ้นผมจะให้นึกภาพ counter strafe คือการที่เราเดินซ้ายเดินขวา
I can take on mid. Go mid control.
เอ ดี เอ ดี
อืม
เพื่อให้เราได้แบบเพื่อให้ฝั่งนู้นยิง
One market.
เรายากขึ้น
I watch Scoopy.
แล้วเราก็จะไม่
He break my shit.
ไม่นั่ง
Bro, I smoke, I smoke, bro.
ถ้าเรานั่งอ่ะตอนนั้นคือ
One copy, one copy, one copy. On my bing.
มันยิงเราง่ายมากอะพี่ถ้าเรานั่ง <laughs> คือเราไม่มี
Right here. Oh, wait, wait, wait.
movement อะไรเลย
I bing. Hey, on my bing, on my bing.
จริงเกมนี้คือ
Two, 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 two copy, two copy.
หงุดหงิด มากเวลานั่งแล้วโดนยิง
One more, one more, Reyna.
หัว
One more kill, Reyna.
<laughs>
เนี่ยใช่ไหมโซว่า
Nice.
นี่ไงใช่
มันพีคมานั่งอ่ะ
Last guy
Go B, go B, go B, go B.
ใช่แบบแบบ
unknown.
Go B, go B.
แบบนั้นเลยพี่ตามภาพเลย
พอพูดปุ๊บมีตัวอย่างทันทีเลยเว้ย
<laughs>
<laughs> อะไรวะเนี่ย
โคตร โคตรเป๊ะอะ <laughs> ถ้าพี่ถ้าพี่นั่งเมื่อกี้แต่ว่าถ้าพี่ยิงไม่โดนเงี้ย
Hey, uh, but
City city city.
แบบไม่เปิดหัวมันอาจจะยาก
nice.
เนี่ยอันนี้ พี่มี movement ตลอดทำให้ฝั่งนู้นแบบยิงพี่ยากขึ้น
Okay, I have ult.
อื
ถ้ามันโดนมันก็โดนแค่ตัวเงี้ยพี่แต่ว่าเหมือนระยะใกล้ถ้าเราไป
ม
counter strafe ระยะใกล้อันนี้คือจุดข้อเสียของมันนะก็คือคนสเปร ย์อ่ะย่อมยิง
Uh, someone care P-man.
ยิงเราไวกว่า คน counter strafe อยู่
People need a white push P-man.
แล้ว
อืม
ถ้ามันยิงโดนทั้งสี่เม็ดเลยนะที่มันสเปรย์ออกมาหรือว่าโดนหัวเราเงี้ย
I watch Scoopy.
เพราะระหว่างเราขยับมันยิง
ใช่พอโดนปุ๊บเราสโลว์อีก
ใช่ ใช่ เรา slow ปุ๊บกลายเป็นมันยิงเราง่ายกว่าเดิมอีก
Last here, last here. Make link, make link, make link.
มิลิงมิลิงจบแล้ว
ชิลเลย
ดีดีแค่นี้ก็ได้ความรู้มากๆแล้วน้องฟรีวันนี้ขอบคุณมาก
ครับยินดีครับพี่
ฝากช่องการติดตามของของเราไว้หน่อย
ก็สามารถติดตามผมใน Twitch ได้นะครับ ไอ ดี เอฟ ซี ฟรีก็ stream แล้วแต่วันครับ <laughs> แต่ว่าก็เล่นแต่ Valo ส่วน Rainbow Six ก็สามารถติดตามผมได้ในทีมเกด้าของปีหน้านะครับ
อืมที่จะแข่งในปีหน้าด้วย คือน้องเป็นนักแข่ง Rainbow ด้วย แล้วก็เคยเป็นนักแข่ง Valorant ด้วยเช่นกัน
ถูกต้องครับ
โอเคขอบคุณมากน้องฟรีไม่รบกวนเวลานะครับผมวันนี้ได้ความรู้โคตรเยอะเลย
ครับยินดีครับพี่โด
โอเค
ยินดีครับ
เดี๋ยวพี่ไปรบกวนใหม่
<laughs> ได้ครับยินดีเสมอครับ
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับ thank you thank you
ครับครับครับ
ฝากตัวน้องเขาด้วยนะ คนดูถ้าเผื่อใครชอบก็สามารถไปพูดคุยกับน้องเขาได้ในทวิตนะทีวีเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เลย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้รักทุกคนครับ อย่าลืมเก้าอี้บ๊ายบายก่อนจากกันไปนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วเปิดแจ้งเตือนเปิดกระดิ่งกดกระดิ่งกิ้งกิ้งไว้ให้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้รักทุกคนครับอย่าลืมเก้าอี้นะจ๊ะบ๊ายบาย